สวัสดีครับทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิด Chef Long เหมือนเดิมขอบคุณที่ติดตาม YouTube หรือติดตาม Instagram ก็ดี TikTok ก็ดี มี3อย่างตอนนี้ นะครับเป็นไงมั่ง ล่าสุดที่ผมไป กินอาหารย่างกับ เราทำหมูกรอบไม่ทราบว่ามีใคร ไป ชิมดูหรือยังหรือไป ทำเองมั่ง มีไหมครับ ถ้ามีเมสเสจมาคุยหน่อยเนาะว่าเป็นยังไงมั่ง ครับมาดูวันนี้ มีของดีๆมาแนะนำอีก อันนี้ที่คุณเห็นก็คือเผือก เรานึ่งสุกแล้วนะ เพื่อจะไม่ต้องเสียเวลาเนี่ย คือเผือกนึ่งสุกแล้ว ครับ อันนี้ก็หมูสับ หมูสับไม่สับเละเกินนะยังเป็นเม็ดๆอยู่นะหมูสับ ผักชี มีแห้ว มีแครอท มีหอมใหญ่หอมใหญ่เนี่ยผม เอากระทะคั่วก่อนเพราะมีกลิ่นหอมไม่หน่อยนึงไม่ใช่ไหม้ก็กลิ่นหอมนั่นแหละ เนาะกระเทียมเจียวนะ มีพริกไทย แล้วก็มีเกลือ มี ซีอิ๊วขาว มีผงพะโล้ นะครับ มีแล้วก็มีเกล็ดขนมปัง นะวันนี้ทำอะไรเหรอ จะทำเป็น ลูกชิ้นเผือก ลูกชิ้นเผือก ลูกชิ้นเผือกทอด แต่ว่ามีหมู สับเนี่ยจะออกมานิดๆนะครับผมมีมานิดๆมาตอนนี้เราทำกันเลย มาหมักหมูก่อน หมักหมูสับก่อน โอเค พริกไทย ใส่เยอะหน่อยนะมันเข้ากันดีแล้วก็ ผงพะโล้ โอเค แล้วก็ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย นะครับ เกลือนิดหน่อย แล้วก็ คนอไก่ โอเคเราหมักก่อน หมักนี่ก่อน หมักทิ้งไว้ก่อนโอเค ทีนี้เรามา เปลือก ทำให้มันเละ นะเพราะเรานึ่งมาแล้ว ทำให้มันเละ หยุด ตรงนี้เราบีบแล้วถ้าไม่เป็นไรมีเม็ดเม็ดหน่อยไม่ซีเรียสนะ ผงพะโล้ มันเข้ากันนะเผือกกับผงพะโล้ กับพริกไทยเอ่ย พวก ใส่เข้าไป จริงๆเรามีน้ำจิ้มอยู่แล้วไม่ต้องซีเรียส เรื่องรสชาติเค็มหรืออะไร เดี๋ยวมันมีน้ำจิ้มด้วย นะครับ เดี๋ยวทีนี้เราใส่พวกแห้วลงไปในเนื้อหมู นะครับ แห้วเวลาใส่ลงไปเวลากินมันจะได้มี เคี้ยวไปเจอแบบกรุบๆมา กรุบๆผักชี หอมใหญ่ นะครับ แครอทก็ไม่มีรสชาติหรอกมันเคี้ยว มันเวลาเคี้ยวแล้วมันก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมีอะไรเคี้ยวอยู่ไงเพราะว่าเผือกมันนิ่มอ่ะ มันเละแล้วอ่ะ แล้วก็หมูสับด้วยเวลาเคี้ยวเข้าไปมันไม่เจออะไรไง นะ ไม่เจออะไร อย่าลืมนะว่าเคยไปกินชิมดูเป็ดย่างไอห่านย่างหรือยัง นะครับ แล้วชิมแล้วเป็นยังไงมั่งบอกกันหน่อย บอกให้ฟังหน่อย เอานี่หมักไว้ประมาณ สัก ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราผสมด้วยกัน ทีนี้เรามารวมกันนะจ๊ะ หมูสับทรงเครื่องรวมกับ เผือก <laughs> รวมกับเผือกนะครับ นี่ ไม่ใส่แป้งนะครับไม่ต้องใส่แป้ง เพราะว่ามันเหนียวอยู่แล้ว นะ นี่ เคยกินแต่เผือกห่อฟองเต้าหู้หรืออะไรต่างๆเนาะนี่ไม่ห่อ ไม่ต้องห่อเลย นะ นี่ โอเคเรามาปั้นเป็นลูกๆนะครับเนี่ยเคล็ดลับอย่างหนึ่งเอาน้ำไว้ข้างๆนะครับ นะ เวลาเนี้ยบีบเล็กใหญ่บีบเอาเองเนาะเอาเล็กเอาใหญ่บีบเอาเอง นะครับ หมูสับอย่าไปเล็ก สับเละเกินไปนะเพราะเวลาเคี้ยวมันก็แบบ มันต้องเละเพราะว่าเผือกมันเละไปแล้วอะนะครับ ความหมายคือมันต้องเละ อันนี้คือเผือกต้องเละ นะครับ นะมีเป็นเม็ดๆไม่เป็นไรนะเผือกอ่ะ เดี๋ยวนี่ โอเคนี่ อาชา แล้วไปทอด เราก็ปั้นให้มันกลมๆนะ ไม่ใส่ถุงมือนะครับ ใช้มือ ล้างมือเมื่อวานแล้ว ล้างแบบอย่างสะอาดเลย อาบน้ำก็ล้างด้วย ตอนนี้ก็ล้าง โอเคนี่ ใส่เข้าไปใส่เข้าไป นะครับ มีอะไรก็ใส่เข้าไป นี่ เป็นไงล่ะ เก็บป่ะ นั่นเลย นะครับ กระทะร้อน ใส่น้ำมัน กระทะร้อนใส่น้ำมัน อ๋อไม่มีน้ำหนัก ชอบอะไรก็ใส่เข้าไป ใส่เผือกเยอะใส่หมูเยอะ แล้วแต่ที่ชอบ นะครับแต่ต้องใส่พวกรากผักชีหอมใหญ่ มันเข้ากัน นะครับผงโพโล้พวกเนี้ยขาดไม่ได้ ไอ้นี่ก็ขาดไม่ได้พริกไทย โอเค เราดูอุณหภูมิ ไม่แน่ใจเราก็นี่ นะ หรือเอาตะเกียบ ลองดู เนาะ จิ้มตะเกียบดู นะมันมีเห็นไหม มีรอยน้ำขึ้นมาแสดงว่ามันร้อนแล้ว เพราะว่ามันเป็นเกล็ดขนมปัง นะครับ อย่าไปร้อนเกินเดี๋ยวจะไหม้โอเคไหมนี่โอเค นี่ ใส่ลงไปก่อน โอเค ปล่อยมันแช่ สัก เพราะมันไม่ได้ใหญ่มากน่าจะ4 นาทีน่าจะสุกเรามาทำน้ำจิ้มกันดีกว่าไป อันนี้น้ำสลัด ถ้าจะเอาน้ำสลัดมายองเนสก็ได้ อันนี้ Thousand Island นะครับ ผมก็ลองใช้ดู แต่ว่าซื้อจากข้างนอกมาเนี่ยมันจะออกหวาน นะครับมายองเนสก็ได้มันก็ออกหวานนะนี่ โอเค นะ ซอสพริก ซอสพริกแบบเผ็ด ซอสพริกแบบเผ็ดนะ โอเค ช้อนหนึ่ง เห็นป่ะ ไอ น้ำสลัดไอแลนด์ช้อนหนึ่ง นะครับ ไอ้2ช้อนไอ้นี่ช้อนหนึ่ง ถ้าเราชอบเปรี้ยวแล้วก็ใส่มะนาวไปหน่อย ชิมดู เข้ากันพอดี ถ้าไม่ชอบ นะชอบเผ็ดหน่อยก็ใส่เพิ่ม ก็อย่างละ2นะครับใส่มะนาวไป หรืออย่างหนึ่ง ใส่วาซาบิ นะครับใส่ มายองเนสหรือ ซอสนี้แล้วก็วาซาบิ นะผสมเข้าไปนี่โอ้อย่างนี้เลยในระหว่างนี้เราก็ต้องมาดูเราผสมน้ำจิ้มเสร็จแล้วเราก็ต้องมาดูนี้ เปิดไฟเพิ่มหน่อย นะครับ ต้องแช่หน่อยนะเพราะว่ามันเป็นหมูสับนะครับ <laughs> ถ้าเด็กๆกินด้วยไม่ต้องใส่พริกซอสพริกหรอกอันนี้กำลังอร่อย เดี๋ยวเรามาแต่งจานกันเนี่ย นี่ก็ประมาณสัก3 นาทีแล้ว ดูน้ำเขาเรียกว่าอะไรฟองอากาศเนาะ แล้วก็ฟังเสียง มันไม่ค่อยดังแบบถ้ามันจะมีน้ำนี่มันต้องดัง ปลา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 อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เปิดไฟไล่ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอมน้ำมันนะครับเปิดไฟแล้วเนาะ ไล่ มัน ไล่น้ำมันไม่ได้ไล่ใครไปนะ ไล่น้ำมันโอเค โอเค ขึ้นมานะหน้าตาเป็นแบบนี้นะกลมๆ ถ้าใครอยากจะใส่กุ้งก็ได้นะไม่จำเป็นต้องหมูสับอย่างเดียวนะครับหรือใส่ชีสตอนที่เราจะปั่นทำเป็นกลมๆอ่ะนะหั่นชีสเป็นเม็ดๆเราหั่นชีสเป็นเม็ดๆเนี่ยตอนที่เราบีบอ่ะเราชีสใส่เข้าไป ตรงกลางชีสนะหั่นเม็ดๆปุ๊บแล้วก็ขึ้นเกล็ดขนมปัง มันจะได้เขาเรียกอะไรอ่ะ กินเข้าไปจะได้มีชีสมีอะไรหรือใส่กุ้งหั่นเป็นเม็ดจะใส่เข้าไปแล้วทีนี้เรามาแต่งจานกัน ทำให้มันพีระมิดโอเค เดี๋ยวทีนี้ น้ำจิ้มของเราเนี่ย เราจะบีบหรือเราจะใส่ถ้วยน้ำจิ้มก็ได้ถ้าเราบีบเราก็ บีบลงไปเลยเนี่ย แก นะ ถ้าเราจะบีบก็บีบลงไปอย่างเงี้ย เนี่ย บีบให้มันเลอะๆจะได้รู้ว่าเรามีศิลปะโอเคฮะเนี่ย นะไม่งั้นเราก็แยกใส่ถ้วยน้ำจิ้มไว้ นะครับ ผมก็ไม่รู้ตั้งชื่ออะไรเดี๋ยวต้นหอมสักหน่อยเขียวๆต้นหอมเม็ดสักหน่อย นะ นี่ต้นหอมเม็ดหน่อยนึง อย่างเงี้ย <laughs> นะ โอเค ถ้าไม่มีไม่เอานี่อย่างหนึ่ง เราก็ ไม่เอาน้ำจิ้มพวกนี้นะเราก็พริกเกลือ โรยโรยโรย ก็เป็นอันสำเร็จเดี๋ยวชิมดูกัน หอมเผือก แล้วก็บวกกับ ผงพะโล้นะ รับรองเด็กๆชอบ เด็กๆนะไม่ต้องใส่ซอสพริกนะ ลองไปทำดู ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมไป แชร์ให้เพื่อนๆแล้วไปทำดูนะครับผม กดติดตามด้วยนะขอบคุณครับสวัสดีครับ